การ์ตูนเรื่องการสุ่มแบบแบ่งชั้นภูมิ
การสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบชั้นภูมิ Stratified Random Sampling การสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบชั้นภูมิ เป็นการสุ่มตัวอย่างจากประชากรที่มีจำนวนมาก และมีความแตกต่างกันระหว่างหน่วยสุ่มที่สามารถจำแนกออกเป็นชั้นภูมิ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความครบถ้วนและครอบคลุม
การสุ่มตัวอย่างจากประชากรที่มีจำนวนมากและมีความแตกต่างกัน โดยกำหนดได้ดังนี้ สี่เหลี่ยมเท่ากับศาสนาอิสลาม วงกลม เท่ากับศาสนาพุทธ และสามเหลี่ยมเท่ากับศาสนาคริสต์ โดยปกติแล้วกลุ่มตัวอย่างที่แตกต่างกันแต่ละศาสนาจะอยู่รวมกัน โดยสุ่มแบบชั้นภูมิจะต้องแยกแต่ละศาสนาออกเป็นกลุ่มๆที่เหมือนกัน และใช้วิธีการสุ่มอย่างง่ายโดยการจับฉลากในแต่ละชั้นภูมิ การสุ่มกลุ่มตัวอย่างของชั้นภูมิที่หนึ่ง ได้ประชากรคนที่สาม การสุ่มกลุ่มตัวอย่างชั้นภูมิที่สอง ได้ประชากรคนที่หนึ่ง และการสุ่มประชากรชั้นภูมิที่สาม ได้ประชากรคนที่หนึ่ง การสุ่มตัวอย่างแบบชั้นภูมินั้นจะเหมือนกันภายในกลุ่มเดียวกันและแตกต่างกันระหว่างกลุ่ม
ข้อจำกัดในการสุ่มตัวอย่างแบบชั้นภูมิ Stratified Random Sampling หนึ่ง ได้กลุ่มตัวอย่างที่มีคุณลักษณะที่ครอบคลุมทุกลักษณะของศาสนาอย่างเป็นระบบ และช่วยลดความคลาดเคลื่อน แต่ไม่ต้องลดขนาดของกลุ่มตัวอย่าง เหมือนวิธีการสุ่มอย่างง่ายทำให้การทดสอบทางสถิติมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
สอง ถ้าจำนวนตัวแปรที่ใช้มีมากเกินไป จะทำให้มีจำนวนชั้นที่มากและยุ่งยากในการแบ่งชั้น หรือทำให้ตัวอย่างของแต่ละชั้นอาจมีจำนวนน้อยไม่เพียงพอ จะทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่ายสูง สาม ในการประมาณค่าความคลาดเคลื่อนจะต้องใช้สูตรการปรับแก้สัดส่วนของกลุ่มตัวอย่างที่ค่อนข้างซับซ้อน
นางสาวสุธิธิดา ฉิมอิน รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์สาม นางสาวพศิกา รอดสง รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นางสาว Parichat Suksawat รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง นางสาววรรณิสา สุขเจริญ รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สองหก